สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นลับๆ จากโครงการคอนโดแสนสิริเดอะเบสสะพานใหม่เพียง0 เมตรจาก BTS สายหยุดครับ โปรโมชั่นลับกับราคาสุดปังสำหรับลูกค้า ERA เท่านั้น ติดตามราคาโปรโมชั่นลับได้ในท้ายคลิปนี้ โปรโมชั่นลับราคาต่ำสุดห้องสุดท้าย ส่วนโครงการจะน่าอยู่ขนาดไหนให้น้องป๊อปปี้พาไปชมก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อปปี้นะครับ วันนี้พาทุกคนมาทัวร์ที่สะพานใหม่ฮะแต่ไม่ได้พามาช้อปปิ้งในตลาดนะครับ พามาที่โครงการ The Base SaphanMai คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ของแสนสิริครับ คุณดูนะฮะจากภายนอกนี่เรียกว่าอลังขนาดนี้ แล้วภายในจะอลังขนาดไหน ไม่ต้องรอช้าฮะตามผมมาเลยครับ
คือทาง The Base SaphanMai นะครับเป็นโครงการคอนโดมิเนียมสูง 14 ชั้นฮะ 1 อาคาร 2 ทาวเวอร์ และก็คลับเฮาส์ 2 ชั้นอีก 1 อาคารครับ คือรวมทั้งหมดนี่นะครับเป็น 820 ยูนิตเลย และมีที่จอดรถประมาณ 300 คัน คือนอกจากนี้เนี่ยเป็นโครงการที่แสนสิริร่วมทุนสร้างและพัฒนาร่วมกับบริษัท BTS ฮะโครงการนะฮะตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินเพียง 0 เมตรจากรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือสถานีสายหยุดที่สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูและก็รถไฟฟ้าใต้ดินได้อย่างง่ายดายครับเรียกได้ว่าการเดินทางเนี่ยแค่ต่อเดียวก็เชื่อมต่อถึงสยามโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนขบวนเลยนอกจากนี้นะฮะการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวก็สบายมากเพราะใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ดอนเมืองโทเวรวมถึงโครงการถนนตัดใหม่ในอนาคตที่จะเชื่อมต่อถนนพหลโยธินวิภาวดีรังสิตครับ
มีอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับโครงการนี้นะฮะมีคอนเซปต์การออกแบบที่เรียกว่า Ionic Simple Design ครับเป็นการผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความนุ่มนวลได้อย่างลงตัว
เห็นแล้วรู้สึกแปลกตาด้วยเส้นสายพลิ้วไหวของ facade ภายนอกดูเหมือนจะแข็งแต่ตกแต่งด้วยลวดลายพลิ้วไหวดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่แฝงไปมากกว่าที่คิดฮะที่นี่นะครับเราใส่ใจลูกบ้านมากๆเลยครับจะเห็นได้ว่าจากอุปกรณ์ต่างๆที่จัดเตรียมไว้ให้อย่างตัว face scan ที่สามารถวัดอุณหภูมิได้ก่อนเข้าอาคาร ประตูสไลด์ footplate บริเวณประตูเพื่อลดการสัมผัสให้มากที่สุดครับ แอร์ในพื้นที่ส่วนกลางที่มี UVC ติดตั้งไว้เพื่อให้มั่นใจได้เลยว่าแอร์เย็นๆจะออกมาสะอาดและปลอดภัยรวมถึงอุปกรณ์ sanitizer ตามจุดต่างๆเพื่อให้ลูกบ้านอุ่นใจได้มากยิ่งขึ้นฮะ
โอ้โห เหมือนอยู่ในสวนสีเขียวติดแอร์นะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือ Botanical Lobby ฮะ ให้ความรู้สึกเหมือนใกล้ชิดกับธรรมชาติ แฝงไว้ด้วยกิมมิค ความขบขัน ความสนุกสนานนะฮะ สะท้อนดีไซน์ของโครงการนี้ เช่น
ต้นไม้สีเขียวที่ห้อยจากเพดานตรงนี้ฮะ
กระเบื้องหินอ่อนให้ความรู้สึกเหมือนลวดลายของพรม ผนังดัดโค้งภายใน โลหะผืนใหญ่แต่พลิ้วไหวเหมือนผ้าเป็นต้น อีกหนึ่งไฮไลท์คือ พื้นที่ล็อบบี้ยังเชื่อมต่อบริเวณโถงชั้น 2 ด้วยบันไดพื้นหินอ่อนอาราเบสกาโตจากประเทศอิตาลี พร้อมพื้นที่นั่งหลายจุดให้เลือกนั่งตามมุมโปรดได้ตามใจชอบเลยครับ โอ้โห นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดที่ผมชอบเลยครับ กับ Sunshine Atrium เป็นห้องโถงอยู่ชั้น 2 อยู่ตรงกลางระหว่างห้องพักทั้งสองฝั่งเลยครับ
คือยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังครับ อาคารเนี่ยเปิดรับแสงธรรมชาติจากด้านบนโปร่งตลอดแนวตั้งแต่ชั้น 2 ถึงชั้น 6 เลยครับ แสงเนี่ยจะสาดส่องลงมาถึงต้นไม้ใหญ่ด้านล่าง ให้บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างผ่อนคลายมากเลย ซึ่งจะเห็นได้ว่าการที่มีโถงเนี่ยอยู่ตรงกลางทำให้พื้นที่บริเวณชั้น 2 ถึงชั้น 6 นะครับจะเป็น single corridor ทำให้ห้องชุดบริเวณเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากครับ พร้อมได้บรรยากาศใหม่ๆ จากการอยู่อาศัยแบบนี้ด้วย
พื้นที่ส่วนกลางของ The Base สะพานใหม่เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วก็จัดจ้านในย่านนี้ซะเหลือเกินนะฮะ โอ้ยแต่ไม่พูดถึงเป็นไม่ได้ฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าห้อง Changing Room ชั้นที่ 14 ฮะ ที่ต้องพูดถึงเพราะว่าไม่ใช่ห้องเปลี่ยนชุดธรรมดาแน่นอน มาดูเลย
เพราะถ้าสังเกตนะครับจะเห็นได้ว่าภายในเนี่ยดีไซน์สวยงาม พื้นผนังเป็นหิน terrazzo ฮะสีสันสดใสผลิตและนำเข้าจากประเทศอิตาลีเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีพื้นที่ห้องอบไอน้ำแยกคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ไว้สำหรับผ่อนคลายได้ตามใจชอบเลยครับ
ถัดเข้ามาฮะคือ Chillaxing Zone นะครับหรือ Multi Purpose Room นะครับเป็นพื้นที่พักผ่อนได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นนั่งฟังเพลง ดูหนัง หรือชวนเพื่อนมาชิลหรือจะจัดปาร์ตี้เลยก็ได้ฮะรองรับทุกกิจกรรมเลยครับ เอาละฮะพื้นที่ตรงนี้บอกเลยว่าดีมากๆเพราะสำหรับใครที่มีเวลาทำงานและเวลาพักผ่อนค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะฟิตเนสที่นี่จะตอบโจทย์ต่อคุณมากฮะเพราะเป็นแบบ panoramic gym และเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ
บอกเลยนะว่าว่างเวลาไหนมาออกกำลังกายได้เวลานั้นฮะ เครื่องออกกำลังกายสุดล้ำทั้ง cardio zone free weight training strength zone แบ่งโซนไว้ให้เล่นกันอย่างชัดเจนครับ พร้อมชมวิวพาโนรามาสวยๆงามๆได้ตลอดทั้งวันเลย
จากชั้น 14 ขึ้นมาดาดฟ้านะครับ จะต้องผ่านจุดหนึ่งที่ผมส่วนตัวชอบมากๆนะฮะ นี่ครับ Spiral Bridge นะครับผมเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างตึก 2 ตึกเข้าด้วยกันฮะ และนี่ครับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เรียกว่า Highway Rooftop นะครับ เป็นโซนกิจกรรมที่จะมีทั้ง Sunrise Lagoon และก็สระว่ายน้ำระบบเกลือแบบ Infinity Lap Pool ยาวถึง 34 เมตร รวมถึงสระเด็ก ซึ่งไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือแช่น้ำชิลๆ ก็สัมผัสความงามของเส้นขอบฟ้าได้ทั้งครอบครัว และโซนพักผ่อนอย่าง Sunset Garden สวนสวยสุดชิลให้นั่ง relax ชมพระอาทิตย์ตก พร้อมวิวสนามบินสุด Exclusive หรือจะออกกำลังกายเบาๆกับ Jogging Track และสำหรับคู่รักแล้ว ยังมี Star Lounge มุมสุดโรแมนติกสำหรับนั่งดูดาวยามค่ำคืนอีกด้วยครับ พักเรื่องส่วนกลางนะฮะ แล้วมาต่อกันที่ห้องตัวอย่างดีกว่าครับ นี่คือขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาดประมาณ 28 ตารางเมตรนะครับ จุดแรกที่เดินเข้ามาจะเห็นห้องครัวที่ตกแต่งด้วยอุปกรณ์ครัวอย่างครบครันเลย ไม่ว่าคุณจะทำอาหารกลัวเรื่องกิน กลัวเรื่องการทำอาหารได้ไม่เต็มที่นี่ฮะ มีบานกั้นที่แยกเรื่องการทำอาหารกับห้องนอนของคุณทำให้กลิ่นไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอน สบายใจได้ครับ
และที่สำคัญนะฮะ การจัดวาง layout ในห้องเรียกได้ว่าทำได้อย่างลงตัว น่าอยู่มาก โดยเฉพาะในส่วนของห้องนอน จะมีทั้งประตูกระจกและหน้าต่างบานสูง ไว้รับแสงธรรมชาติจากด้านนอกให้รู้สึกโปร่ง โล่งสบายเลย ทั้งยังสามารถจัดสรรพื้นที่ได้ที่เหลือให้ดีไซน์ได้ตามใจชอบของคุณเลยนะ ที่สำคัญที่นี่นะครับ ยังมีระบบ digital door lock มาพร้อมกับ Rabbit Card ฮะ ไว้รองรับการใช้งานอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีห้องแบบอื่นๆ ภายในโครงการให้เลือกตามไลฟ์สไตล์ความชอบของคุณได้เลย
Facility ของที่นี่นะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ที่ The Base SaphanMai ให้คุณได้มากกว่าใครจริงๆ นี่
เพราะยังมีทั้ง Drop and Go ซึ่งเป็นห้อง Smart Locker ทางด้านหน้าตรงนี้เลยครับสำหรับรับพัสดุเวลาสั่งของออนไลน์ หรือนอกเหนือเวลาทำการของนิติบุคคล ซึ่งสามารถรับโค้ดใช้งานได้ง่ายผ่านแสนสิริ Home Service Application ครับ Clubhouse ที่นี่นะครับถูกออกแบบให้เป็นแบบ Co-working Space พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยอ้าวลูกบ้านเนี่ยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายด้วย Flexi Working Space ครับ Outdoor Garden สวนสีเขียวบริเวณชั้น 6 เนี่ยนะสำหรับนั่งพักผ่อน รับลมเย็นยามเช้า รวมถึงแสนสิริ Backyard นะครับ สวนผักออร์แกนิกที่ลูกบ้านเนี่ยนะสามารถมารับผักสดๆไปรับประทานได้ฟรีๆโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
และจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับ ทั้งวันเลยกับโครงการ The Base สะพานใหม่ และสิ่งดีๆ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ฮะสำหรับลูกบ้านนะครับผมจะได้รับประสบการณ์การอยู่อาศัยที่ดี อาทิเช่น ระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานแสนสิริ กล้อง CCTV Lift 24 เป็นระบบใช้เทคโนโลยี เชื่อมต่อศูนย์กลางดูแลความปลอดภัยนะฮะ ตลอดเรียลไทม์ 24 ชั่วโมง และทีมบริหารจัดการที่อยู่อาศัยอย่างมืออาชีพ Plus Property รวมถึงแสนสิริ Family จะมอบสิทธิพิเศษเหล่านี้ให้กับครอบครัวแสนสิริทุกๆ คนเลยครับสำหรับวันนี้ผมป๊อปปี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ชมโครงการกันไปเรียบร้อยแล้ว รีบติดต่อเข้ามาทันทีครับ กับราคาพิเศษสุดเพียง 2.59 ล้านบาท พร้อมรับฟรีเฟอร์นิเจอร์ และฟรีค่าส่วนกลาง 1 ปี ราคานี้มีเพียงห้องเดียวเท่านั้น ใครจะได้ไปอย่าช้านะครับ